ข้าวเหลืองแล้วพี่น้อง หลังจากที่เห็นเขียวๆ อยู่เนาะค่ะ หว่างอาทิตย์หว่างหั้นนี่ยังมีสีเขียว แต่ว่ามามื้อนี้เป็นสีเหลืองเต็มท่งแล้ว สีเหลืองอร่ามเนาะค่ะ ถ้าตะเว็นขึ้นสีจ้าๆ นี่สิเป็นสีทองเต็มท่งเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวก็บ่เห็นอีกแล้ว บาดจักหน่อยนี่ก็เบิดแล้ว มีแต่ท่งว่างเปล่า มีแต่ตอเฟืองเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นตอเฟืองบ้านเฮา ลมพัดวอยวอยแล้ว จักหน่อยนี่ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้อง จั่งใดก็เบิ่งแยงสุขภาพร่างกายเนาะค่ะ หนาวปีนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นไว้ ภาพบรรยากาศตอนเช้า ลมพัดวอยวอย ลมพัดวีวี คือเพิ่นว่าเนาะค่ะ <laughs> บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาโคกหนองนา นี่ก็คือหม่อน ลูกหม่อน กำลังเป็นหน่วยงาม กินได้เด้อพี่น้อง บ้านพี่น้องกินบ่ ผู้ข้ากินเป็นเปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยว คือเพิ่นว่านี่ล่ะเนาะ ภาพบรรยากาศโดยทั่วไปมื้อนี้ ทางบ้านเฮา ลมพัดเย็นสบายสบาย ต้นละมุด ฝรั่งก็มี นี่ค่ะ ฝรั่งก็มี ชมสวนจักหน่อย กำลังเป็นหน่วยไร้เม็ด นี่ค่ะ ฝรั่งไร้เม็ด สีดา สีดา โอ้ย ลมมันจะ ละมุด หาลางเทื่อคุณนกเพิ่นก็มาเนาะ เพิ่นก็มากินไปนำ กินเทิงคนเทิงนกก็บ่เป็นหยัง ปลูกไว้ น้ำของกะบกพี่น้อง หลังจากฝนเทลงมา หว่างหั้นนี่ โอ้ย แห้งคัก ข้าวนี่ว่ามันสิบ่ได้เกี่ยว แต่ยามนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เนาะค่ะ ระบายน้ำออก มะละกอ นี่ค่ะ <laughs> พอได้ตำอยู่ ปลูกไว้เนาะ ทางพุ้นก็แม่น อีกโพนหนึ่งน้อยๆ โพนน้อยๆ ก็มี โอ๊ย ยอมแยมๆ ไป